ส่งท้ายตอนจบหน่อยแล้วสวยเฮ้ยสามหมื่นสองวายมาต้องเต็มคาราเบลจุกๆไปเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกๆคนอยู่กับช่อง ดี เจ Dance Music วันนี้เราก็มาเล่นเกมมาจองเวสองกันนะจ๊ะ กับทุน แปด แปด แปดแปดร้อยแปดสิบแปด
可以看到你的牌了哦。
วันนี้นะ วันนี้เล่นไปเท่าไหร่ดีเริ่มต้นเอาสักอื
快点吧，我等的花都谢了。
มสามสิบไปเลย มาไหมล่ะ โอ้โห หมุนนานขนาดนี้ น่ากลัวนะเนี่ยอ่ะ scatter มาหนึ่งเลยเอ้ย
五条。
โอ้ย สวยวายสองตัวบวกไปเลยหกร้อยยี่สิบสี่ไปแล้วจากคุณพระทุกคน โอ้โห มาจองเวตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะจ๊ะ รับไปเลยสิจ้าดอกแรก ปังไหมล่ะ อยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดเฮ้ย อย่างน้อยก็มีทุนต่อแล้วนะ วันนี้จะไปกันยาวๆไปเลยนะทุกคนกับเบสสามสิบแล้วก็ปรับตามใจฉันนะ ฉันอยากจะปรับเท่าไหร่ฉันก็จะปรับ ไปต่ออุ้ย scatter มาหนึ่ง ทุกคนเกมนี้มาจองเวสองเวลาเข้า free game นะ แตกโคตรดีเลย ใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นนะจ๊ะ
一点红。
ใต้ลิงก์เลย ใต้โพสต์สิ เฮ้ย เอาไปแล้วคูณห้าอย่างสวยวายมา รับไปเลยสิจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบอีกหกร้อยเฮ้ย ถือว่าวันนี้ไม่แย่นะทุกคนทรงโคตรดี เดี๋ยวเรามีลุ้นตอนท้ายดีกว่า เดี๋ยวเรามาเฉลยว่าอะไร
二条。
เล่นไปเรื่อยๆ บวกไปสุดๆ ตอนนี้นะทุกคนไม่เข้าเนื้อแล้ว ถือว่าคุ้ม
二条。
คุ้มคุ้มวายสี่วายสามโอ้ยคุณห้าแตกแล้วจ้า รับไปเลย รอบนี้แปดร้อยสามสิบสองจุดห้าศูนย์ไปต่อเลย เป็นสี่สิบ auto สิบไปเลยจ้า ถ้าจะขนาดนี้แล้ว เฮ้ย scatter scatter อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาไหมล่ะ อีกแถวเดียวแถวสุดท้ายด้วย โอ้โห
东园一点红。
อะไรวะ ไม่เข้าเลย
五条。
อุ้ย สุดยอดมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า ไหลๆเลยมาแบบไหลๆ มาลุ้นรอบ free game กันเลยดีกว่าทุกคนจ้ารับไปเลย เริ่ม
东园一点红。
四倍。
五条，
คูณสี่ไป เฮ้ยไว ฟรีเกมอันไหนแตกดีกว่ากันทุกคน โอ้โห เกลือแล้ว <laughs> เกลือแล้วจ้า กลัวแล้วจ้า
四倍，
คูณหกไปเลย เอ้ย รอบสุดท้ายนะฟรีเกม ไปเลยจุกๆไหมล่ะ <laughs> ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่ว่านะ แตกนอกดีกว่าอย่ามาเข้าฟรีกงฟรีเกมเลย auto สิบนี่ ไม่ได้เรื่องเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปกดมือดีกว่า แต่เราก็จะเล่นสลับสลับกันไปนะ ให้ดูความแตกต่างว่าทุกคนชอบแบบไหน ชอบแบบกดเองหรือชอบกดแบบ auto หรือชอบแบบเวลา free game เข้ามา บางที free game เข้ามาบางทียังยังไม่รู้เลยว่ามันจะแตกเยอะหรือแตกน้อยใช่ปะถูกไหม เออ ปรับ auto ไอ้ปรับ
好歹让我吃一个嘛。
bet เป็นสิบบ้างดีกว่า รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยแตก เอาสักสามสิบไปเลย auto หมุนยาวๆสามสิบไปเลยจ้า มาลุ้น free game เข้าไหมล่ะ เอามา เอ้ย ได้ได้ เห็นตัวติ่งด้านบนอยู่นั่นน่ะ ไปเลย หมุนอีกสิบรอบดูดิ มันจะแตกดีไหม หรือจะเป็นแบบเมื่อกี้นี้ เอ้ย โอ้โห ทุกคน เลข
二条，
เฮ้ย มาแล้ว คูณหกไป
五条，
เอา เอา มาดิ หืม อีกนิดเดียวเท่านั้นกู รับไปเลยจ้า เก้าสิบสอง นี่เป็นสิบ
五条，
วายสอง สวย รอบสุดท้าย เออเหอะ free game ในรอบ auto สามสิบนะทุกคน ได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองโอ้ย ได้อยู่ เออ ไม่น่าเล่น bet ร้อยเลย bet สิบเลยผู้ผิด bet สิบ bet สิบก็ยังดี หมุนไป
白板，两倍，哈哈，全中，三倍，
二条，
เอาแล้วแตก โอ้ยสุดยอดทุกคน รอบนี้รับไปเลยอีกสองศูนย์เก้า วันนี้ก็จะเล่นกันไปยาวๆเลยนะใครก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
二条，
อุ้ยสวยคูณสองไปวายมาอีกสองตัวเลิศมาก
五条，东园一点红，
สองร้อยสิบหกไปแล้วนะจ๊ะ auto สามสิบยันยาวๆไปเลยกับ bet สิบพรุ่งนี้ปรับ bet ให้สูงๆดีกว่าถ้าแตกขนาดนี้ แตกดีกว่า free game อีก บนบน อ่ะสวยรับไปเลยอีกหกร้อยห้าสิบนะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ได้มาสี่พันห้าร้อยแล้วอุ้ยแตกอีกได้มาห้าพันอีกแล้ว
五条，东园一点红，
รับไปเลยทุกตอนนี้นะรับกันจุกๆไปเลยทุกคน โอ้โหที่เสียงหายไปนี่กำลังช็อกนะแบบแม่งโอ้ยเข้าดีมากมาม่าไม่ต้องกินแล้วแต่มาม่าสมัยนี้ก็ห้าสิบกว่าบาทแล้วนะมาม่าเกาหลีอ่ะเออ
二条，
两倍，
二条，
三倍，
Scatter เขาบอกว่าตัวคุณแพงด้วย scatter แม่งไม่มา รับไปเลยจ้า โอ้ยบุญไปเลยสามหกหกเดี๋ยวเราจบรอบ auto สามสิบเดี๋ยวเราจะไปปรับ bet นะ เล่นให้มันมันๆกว่านี้รู้สึก bet สิบมันยังไม่สะใจ
五条，
ใช่ไหม bet สิบมันแตกไม่สะใจอ่ะ
东园一点红，
อยากได้แบบ
五条，
สะใจโว้ยอย่างเงี้ย อ่าเข้าแล้ว
东园一点红，
两倍，
全中。
โอ้ยมามาคูณห้าคูณห้ายังอยู่กับ bet สามสิบอยู่เลยทุกคนยาวๆเลยนะวันนี้ไปเลย สวยจริงๆมาเลยจ้ามาเลยมาเลยพร้อมรับจ้า
二条，五条，
哈哈，全中。
东园一点红，
เออนั่น สุดยอด โอ้ยรอบนี้ได้มาทั้งหมดนะหนึ่งพันห้าร้อยกับสี่สิบเก้า
三红，
สิบแปดรอบเท่านั้นทุกคนจ๋า
东园一点红，
ถือว่าวันนี้ มาจองเวสองเขาดีมากเลย
二条，
八万。
รับไปเลยจ้า โอ้โหสามเจ็ดแปดนะจ๊ะ เฮ้ย จะถึงหมื่นไหมเนี่ย เฮ้ย แน่นอนต้องถึงหมื่นดิ
东园五条。
ถ้าเล่น bet ร้อยหรือ bet ห้าสิบป่านนี้นะ
哈哈，全中！
ไม่ต้องพูดถึงทุกคน อันนี้กำลังแบบเจ็บใจเจ็บใจ โอ้ยสวย
东园一点红。
ถือว่าเข้าดีอยู่ทุกคนสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองทุนน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เล่น bet สิบนี่ก็โอเคแล้วนะ
东园一点红。
แล้วก็แตก อืม มาจองเว เราเคยบอกสูตรลับเทคนิคนะ ลองไปตามตามดูนะทุกคนว่า
红。
เล่นยังไง
八万。
อาจจะไม่ใช่เกมนี้หรอกสูตรลับ แต่ก็มีทริคอยู่นะจ๊ะโอ้โห รับมาเลย มาเลยหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด
八万。
auto ตอนนี้เหลืออีกสิบหกรอบหมุนนะจ๊ะทุกคนอุ้ยสวยเกือบเป็นประธานแน่โอ้โห
二条。东园五条。五条。红。东园一点红。
รับไป ได้มาทั้งหมดรอบนี้นะทุกคน สามศูนย์สี่
五条。
两倍，
全中。
三倍，白板。
เฮ้ยสวย
五条。
ไหลโคตรดีอะถ้าเล่นแบบนี้เบสสักพันหนึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจัดไปเลยทุกคน เอาแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
东园一点红。
รอบนี้ได้มา หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ไปกันต่อ ปรับ bet หน่อยเด้ปรับ bet หน่อยดิ เอาสักหนึ่งร้อยไปก่อนนะ ยังไม่กล้าหนึ่งพัน bet หนึ่งร้อย auto สิบไปก่อน
红。
ถ้า bet ร้อยเกิดจะไปเล่น
五条。
bet หนึ่งพันแค่เพิ่มศูนย์อีกตัว ทุกคนถ้าเล่น bet หนึ่งพันเอาใจช่วยด้วยนะ อันนี้ลุ้นชิบหายเลย
两倍
เอ้ย
条。
bet ร้อยมาดิวะ แบบให้มันมาเหมือน bet สิบอะ เออ สวย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ไหลมาดิ เอ้ยสวย อันนี้ยอดวาย
二条。
สอง วาย สองดิ
红。
ไว้ตายแล้วครับ
二条。
บอกเลยครับ รอบนี้ รับไปเลย สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด อืม ไว้ตายแล้วครับ ได้มาสองพันหมื่นสองไม่ใช่ เออ ไว้เอาใหม่นะ
二条。
ไว้ตายแล้วครับ ได้มาหมื่นสองแล้วครั วายสองตัวคูณห้าไป โอ้เจ็บจุงจุง โอ้ยแตกแล้วสองหมื่นแล้ว ทุกคนสองหมื่นแล้ว ค่อยมีกำลังใจหน่อย นี่ถ้าเล่น bet auto สิบ bet หนึ่งร้อยก็รู้อย่างนี้ไง รู้อย่างนี้ไง แต่ถ้าหมดเมื่อกี้นี้ก็เติมใหม่นะ
椰汁儿。
คูณสามโอ้ยคิดว่ามาหมด อือหือมาสิครับ วายไหลอีกท้องนะ สวย วายสามตัวเลยรอบนี้จะสองพันแปด bet ร้อยอ่าจะกันไปยาวๆเลย ยังไม่หมด auto เลยนะทุกคน รอบนี้นะจ๊ะ ก็จุกๆไปเลยสิแม่ สูงสุดรอบนี้ทุกคน โอ้โห super mega สองหมื่นสองหกร้อยสี่สิบห้า ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ ตอนนี้สี่หมื่นห้าโอ้โห ทุกคนสี่หมื่นห้าแต่ทุนของเราวันนี้แปดร้อยแปดสิบแปดแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้สี่ไอตัวเกมเนี้ย มาจองเวสองแตกโคตรดี โอ้โห เต็มกระดานสวยชิบ ยอดอะ คันไม้คันมืออะ เดี๋ยวจะปรับ bet พันแล้วนะ เอาใจช่วยด้วยนะ bet พันเลยนะ auto สิบจบไปแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เข้าโคตรดีอ่ะ โอ้โห สวย คิดสภาพดิ ถ้าเล่น bet พันน่ะ เฮ้ย ทุกคน เอาไงดีวะ เล่นไม่เล่น ใครเล่นบวกหนึ่งหน่อย ใครชอบแบบแบบของมันมันบวกหนึ่งหน่อยเด้ สวัสดีคนที่ทักทายเข้ามานะคะ อืม ใครที่ไม่ตอบคอมเมนต์ก็ไม่ต้องเสียใจนะ ถือว่าเราพูดคุยกันในนี้แล้วนะจ๊ะ ฉันอ่านทุกคอมเมนต์เลย ตอนนี้ปรับเป็น bet หนึ่งพัน free game จะเข้าไหมล่ะ รอบนี้ไหลไหมล่ะ ไหลไหมล่ะ โอ้ยไหลไหมล่ะ อุ้ยมา ทุกคน bet หนึ่งพัน free game เข้ามา เดี๋ยวเรามาลุ้นรอบ free game กันดีกว่าว่าจะแตกดีไหม เสียวๆอะ ไปเลย free game bet หนึ่งพันนะ เอาใจช่วยด้วย ไปเลยจ้าล้ำเลยค่ะ โอ้ยเสียวอ่ะ โอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเข้าแล้วกู โอ้ย เฮ้ย สวย ไปเลยทุกคนไปเลย อย่าบอกนะว่าเข้าแค่รอบเดียว หาน้ำตาไหลเลยนะ
六倍
เหลืออีกห้ารอบหมุน ดูดิ โคตรห่าว่า free game กูจบแล้ว สวย คูณหกแต่ว่า bet พันได้อยู่นะทุกคนอย่าไปดูถูกมัน
东园一点红，
เจ็ดร้อยเจ็ดพันเจ็ดพันสองร้อย
两倍
รอบสุดท้ายแตกแล้ว มาทุกคน สวยหมื่นแปดร้อยโอ้โห รับมาเลย free game กับ bet หนึ่งพันรอบนี้นะทุกคนสามหมื่นหกพันหกร้อยโอ้ย เฮ้ย ทุกคนตอนนี้นะ ได้มาเก้าหมื่นแล้วกับ bet หนึ่งพันสุดยอด เอ้ยแต่เกมเป็นไรวะ เออ เดี๋ยวโอ้ย ใจหาย
东园一点
ตอนนี้ได้มาหนึ่งแสนแล้วนะจ๊ะ
二条，
อุ้ยสวย
前奏，
หนึ่งแสนแล้ว
八万
สองแสนแล้ว โอ้ my god โอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ วันนี้นะทุกคนเลิกงามยามดีมากๆเลย รับไปเลยหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
五条，
ไปต่อจ้า เออ ถ้าสักห้าแสนจะดีมากเลยนะ
东园一点红，
ถ้าเข้าแบบนี้นะ แต่ถ้าเดี๋ยวขอดูทรงก่อนว่าถ้ามันถ้ามัน work ก็จะเล่นต่อแต่ถ้าไม่ work ก็ไม่เล่นแล้ว แค่นี้ก็คุ้มแล้วแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดแตก เป็นหลักแสนนี่ก็คุ้มโคตรอ่ะ แล้วเล่น bet พันด้วย ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ
东园一点红，
เอ้ย แต่อีกแล้ว bet หนึ่งพันตอนนี้ ได้มาอีกสองหมื่นหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนจะลดลงด้วย เอาไงดีจ้า เอาไงดีจ้า เอ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตอนนี้ bet มัน bet พันเยอะสุดละ เต็ม maximum มันแล้วจ้า อุ้ยไวมา
东园一点红，
สามตัวเลย คูณไปเลยสิจ้า สุดยอดรอบนี้กับ bet หนึ่งพันนะ มาอีกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันคุณพระช่วย
东园一点红，
ว่าจะจะบอกเลยว่าตอนนี้ยิ้มหน้าปริมากเลยทุกคน
二条，
บอกเลยว่ามีงบหลักร้อยแตกหลักแสน
二条，
โอ้ยรับไปเลยจ้า อีกหนึ่งแสนนะจ๊ะไม่ได้โม้ไม่ได้ขิงแต่ว่า เล่นให้ดูนะ
二条，
อย่ามัน อย่ามาอิจฉาฉันนะ เออ
东园一点红，五条，
สวยได้มาอีกแสนแน่นอน
园一点红。
อีกแสนแน่นอนรอบนี้ ได้มาอีกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเท่าเดิมแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเท่าเดิมแล้ว free game จะเข้าไหมล่ะ ไม่มา
五条，
ไหล ไหลแน่นอนทุกคนอ่ะ เดี๋ยวจะจบรอบ free game แล้วรู้สึกว่า free game เข้ามาแม่ง ไม่ได้เลย จริงๆ ตอนเนี้ยหกแสนใช่ปะเดี๋ยวดู free game เนี่ยเห็นปะแม่งไม่เข้าไม่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวจะเลิกแล้ว ถือว่าวันนี้โคตรคุ้มอ่ะ ทุนหลักร้อยแตกหลักแสน
二条，
ไม่ได้แสนธรรมดานะหกแสนนะจ๊ะ เอ้ย free game รอบนี้ก็ได้อยู่นะเขาเล่น bet bet หมื่น bet พันได้มาอีกสองหมื่นเก้าโอ้จะถึงล้านไหมล่ะถ้าแตกขนาดเนี้ย
五条，二条，东园一点红，
เหลืออีกห้ารอบหมุนเท่านั้น
二条，
สวยจริงๆ เหลืออีกสองรอบสุดท้ายก่อนจะจากกันไปวันนี้
五条，
ทุกคนเราเอาใจช่วยนะว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ นี่ free game ก็เริ่มไม่ค่อยแตกแล้ว
二条，
ส่งท้ายตอนจบหน่อยแล้ว สวย เฮ้ยสามหมื่นสองวายมาต้องเต็มคาราเบลสุกๆไปเลย โอ้โห
东园一点红，
รับเต็มเต็มไปเลยจ้าทุนสิบด้วยทุนพระ
二条，
โอ้ my god ทุกคน
五条，东园一点红，
โอ้โหก่อนจะจบ
二条。
free game แตกโคตรดี รับไปเลยจ้าสองแสนสี่พันหกร้อยโอ้โห super mega ทุกคนรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย มาสรุปรอบ free game กับ bet หนึ่งพันได้มาสองแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยโอ้โห อย่างสวย วันนี้ฝากไว้แค่นี้ดีกว่าได้มาแปดแสนนะจ๊ะ บ๊ายบาย